โอ้พี่น้องเอ้ย โรงเรียนบ้านเพิ่นคือเด็กน้อยเป็นตามันมาโรงเรียนแท้ โรงเรียนเพิ่นใหญ่อีหลีเนาะพี่น้องเนาะ ครบเครื่องอีหลีแนมเข้าไปนี่ มี อันบ้านพักครูแล้วก็ เดินเตะบอลเตะหยังเดินเล่นเด็กน้อย โอ้ครบเครื่องเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เป็นหน้าโรงเรียนเนาะ ข้างในก็เป็นทางคอนกรีตเข้าไปเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็มี เขาเจ้าเอิ้นอิหยังโดมบ่ครับพี่น้องพู้นทางพู้นทางพู้น ทางพู้นไกลๆพู้นมีโดมเนาะ โดมให้เด็กน้อยเข้าไปเล่นยามฝนตกเนาะ ผมคิดว่าจั่งซั้นเดะเพราะว่า แต่ก่อนหลานสาวผมก็เข้าโรงเรียนอยู่นี่แหละ แต่ว่าย้ายไปเรียนอยู่ปักปัตตานี อันนี้มื้อนี้เป็นวันเสาร์เนาะเขาเจ้าก็ คนในโรงเรียนก็บ่ได้เข้าเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็มาติดป้ายบอกคันว่าสิติดต่อหยังก็ติดติดต่ออ่าทางราชการเนาะพี่น้องเนาะ โปรดใช้ประตู อิหยังถัดไปเพิ่นว่าเนาะ ประตูถัดไปน่าสิอยู่ทางพุ่นพี่น้องครับ อยู่ทางพุ่นอยู่ทางฝั่งทางนั้นเนาะ อันนี้เป็นโรงเรียนของอำเภอวังน้ำเขียวครับพี่น้องครับ อำเภอวังน้ำเขียวเนาะ โรงเรียนนี่เป็นโรงเรียนแบบเออ แบบอยู่ใน อ้อมแอ้มมีภูเขานะพี่น้องเนาะฝั่งนั้นก็เป็นภูเขา อ้อมมาเลยทางนี้ คือว่าอุดมสมบูรณ์ครับ นักเรียนอาจสิบ่หลายปานใดเพราะว่าอยู่นอกตัวเมืองเนาะส่วนหลายก็ได้ แต่ก็เป็นลูกหลานของชาวบ้านที่ อ่าอยู่ อ้อมแอ้มแถวนี้เนาะพี่น้องเนาะ ที่บ่สะดวกส่งลูกไปเรียนอยู่ในตัวอำเภอเนาะ แต่ว่าก็มีโรงเรียนอยู่ในจุดจุดนี้เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าโรงเรียนนี้อยู่กึ่งกลางอ่า เขตอ่าปักธงชัยเขตวังน้ำเขียวเนาะอยู่กึ่งกลางเนาะพี่น้องเนาะอ่า ผมคิดว่าประมาณนั้นเนาะแต่ว่าโอ้ เพิ่นเฮ็ดคักได้พี่น้องครับ กำแพงเพิ่นนี่เฮ็ดคักอีหลีเนาะพี่น้องเนาะ โรงเรียนเฮ็ดงามเนาะ แต่ว่าเพิ่นก็ยังบ่ทันทำความสะอาดดอกช่วงนี้เพราะว่าเป็นช่วง ใบไม้หล่นเนาะพี่น้องเนาะอาจสิยากแหน่จักหน่อยเนาะใบไม้หล่นแต่ว่า แต่ละมื้อจะเห็นเด็กน้อยมากวาด <laughs> มากวาดใบไม้ออกจากหน้าโรงเรียนนี่เนาะ เออ ก็สิเปลี่ยนผันผลัดกันเนาะพี่น้องเนาะเด็กน้อย โอ้ยคิดฮอดตอนเป็นเด็กน้อยเนาะพี่น้องเนาะคันว่าเป็นโรงเรียนแบบนี้เป็นตาเข้าอยู่เป็นตามาโรงเรียนอยู่เนาะพี่น้องเนาะเออก็สิ เพราะว่ามีของเล่นของหยังเนาะเออของเล่นข้างในพู้พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ได้ย่างเล่นนะพี่น้องก็เออ ก็เลยถ่ายเก็บเป็นไว้ความทรงจำเนาะ บ่ได้กล้าเข้าไปถ่ายอยู่ทางในดอกพี่น้องครับ เพราะว่ามื้อนี้คุณครูบ่อยู่ ผอ.เพิ่นบ่อยู่มื้อนี้ คันว่าผอ.อยู่ก็สิขออนุญาตเพิ่นเข้าไปถ่ายอยู่ในอยู่ ว่าผอ.เพิ่นก็ไปกินข้าวกินน้ำอยู่ร้านตลอดเนาะพี่น้องเนาะ ผอ.เพิ่นก็เป็นคน แบบว่าเออเป็นกันเองเนาะพี่น้องเนาะ โอ้พี่น้องครับมื้อนี้เป็นบรรยากาศแบบ ดีดีอีหลีพี่น้องครับบ่ร้อน บ่หนาวเกินไปพอดีอยู่เนาะ โอ้ฝั่งนั้นก็จะเป็นวัดวัดป่าพี่น้องครับเดี๋ยวย่างไปเลาะเล่นเบิ่ง อันนี้เป็นถนนตั้งแต่ก่อนพู้นใดพี่น้อง ถนนตั้งแต่ก่อนพู้นแหละประมาณ แต่บ่ทันมีทางดำพู้นแหล้วผมว่าเนาะอาจจะเป็นทางเก่า ทางที่เขาเจ้าเที่ยวเนาะพี่น้องเนาะคิดว่า เป็นทางเก่าหลายสิบปีหลายสามสิบปี เนาะพี่น้องเนาะ ตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่พู้นแหละคิดว่านะผมว่า โอ้อันนี้ก็เป็นร้านที่แบบ เขาเจ้า ขายอึ่งขายเห็ดนั่นแหละพี่น้องครับช่วงฤดูขายเห็ดขายหยังเขาเจ้าก็สิขายช่วงนั้นเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย ช่วงนี้ก็เงียบติคิดว่า เขาเจ้าบ่ได้มาขาย โอ้ พี่น้องเบิ่งอันนี้ <laughs> โอ้สวนเพิ่นนี่คักอีหลีครับพี่น้องครับ จะแม่นจักไร่นี่ สวนหมากม่วงสวนชมพู่เด้พี่น้องครับนี่ มีทุกอย่างมีหมากมี่มีอิหยังหลายอย่างเด้พี่น้อง ไก่ป่าเด้นะ เอ้ยบ้านเพิ่นมีไก่ป่าเด้พี่น้องครับนี่ อันนี้ว่าอยู่ไกล ใกล้อันนั้นไกลเอ้ยไม่ไกล ไกลอันนั้นเด้อนี่พี่น้องเห็นบ่ผมสิซูมให้เด้อ นั่นๆๆไก่ป่าแท้ๆบ่แม่นไก่บ้านดอกอันนี้นี่ มันอาจสิมาเล่นไก่วัดนี่แหละพี่น้องครับคิดว่า ไก่ในวัดนี่แหละมันออกมาเล่นเนาะ วัดเพิ่นเป็นวัดป่าครับวัดที่สร้างใหญ่อยู่พี่น้องเอ้ย โอ้หนทางนี่ก็เป็นหนทางแบบบ้านเฮาเลยบ่ต่างกับทางบ้านเฮาปานใดอันนี้ เนาะแต่ว่าหนทางตั้งแต่กี้เนาะพี่น้องเนาะ คือทางปัจจุบันนี่เพิ่นเที่ยวเส้นหลักนะเส้นหลักคือเส้นทางดำอยู่ข้างบนน่ะ อืมต้นไม้โอ้ย มาต้นใหญ่แท้ต้นนี้อิหยังเลยนี่มาใหญ่แท้ ต้นไม้ดูบ่ครับหรือต้นอิหยังนี่ต้นไม้ขะยูงบ่หรือจั่งใด ใหญ่คักแท้ คือเพิ่นไม้อนุรักษ์เพิ่นบ่สงสัยเนาะพี่น้องเนาะบ่จักคือกัน อันนี้ก็สิเป็นสวนอิหยังนี่ สวนข้าวโพดพี่น้องครับ เป็นสวนข้าวโพดแหละ แต่บ้านเพิ่นนกหนูยังหลายเด้อพี่น้องครับพวกสัตว์ป่านะ เขาเจ้าอนุรักษ์ไว้บ่แล้วก็ได้ เป็นสัตว์สงวน อืม โอ้ยไฟไหม้นะข้างบนพี่น้อง นะ ไฟไหม้ได้อยู่ข้างนะโอ้ยเนาะ คิดว่ามันอันนั้นเด้อพี่น้องครับผม นี่หนทางบ้านเพิ่นพี่น้องครับ ก็บ่ได้ต่างจากหนทางบ้านเฮาปานใดอันนี้เนาะพี่น้องเนาะคิดว่า โอเคอยู่นี่ก็ แต่ว่ามันบ่ได้เป็นขี้ตมนะ <laughs> แต่ว่ามันมันก็แน่นนะมันเป็นทางเก่าเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้บ่ได้มีผู้ใดเที่ยวหลายดอกพี่น้องครับ มีแต่เอาคนที่เที่ยวก็ อันหลวงพ่อนะหลวงพ่อเพิ่นเที่ยวยามมื้อเช้า เพิ่นมาก็บินบินบิณฑบาตโอ้อุ้ยพี่น้องครับขออนุญาตเด้อนี่ไปเบิ่งอันนี้ บ่เคยเห็นนี่ โอ้ฮั้วเพิ่นคือเฮ็ดคักแท้ คนมีเงินเด้นี่พี่น้องเนาะโอ้ย นี่นี่พี่น้องเอ้ยเบิ่ง โอ้ยฮั้วเพิ่นคือเฮ็ดคักแท้ โอ้อลังการเหลือ อืม เจ้พี่น้อง โอ้ฮั้วเพิ่นเฮ็ดคักอีหลี โอ้ฮั้วเพิ่นเฮ็ดคักอีหลีพี่น้องบ้านผมเอิ้นฮั้ว แต่ทางนี้เขาเจ้าเอิ้นอิหยัง รั้วบ่อืม โอ้เพิ่นเฮ็ดคักอีหลีพี่น้องครับ ตะนั่งเหล็กอย่างดีเนาะ เป็นตะนั่งไฟฟ้าบ่จักหรืออิหยังบ่จักเนาะพี่น้องเนาะ โอ้เฮ็ดคักอีหลีกูหมักม่วง <laughs> มีหมากม่วงหมากพร้าวเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยจะแม่นเขาเจ้ามี ก็นี่แหละเฮ็ดได้แนวนี้โอเคแล้วพี่น้องเนาะที่ทาง โอ้อิหยังนี่คือ คือเหี้ยแนวนี้เป็นตาย้านแต่สายไฟนี่ อันตรายเด้อพี่น้องนี่ มันนี่แหละมันไกลตัวเมืองแล้วเขาเจ้าบ่ได้มาเห็นบ่หรือว่ามีคนแจ้งบ่ มาเฮ็ดหรือจั่งใดนี่พี่น้องหรือว่าเขาเจ้าฝังดินบ่หรือจั่งใดอะ บ่แม่นติฝังดิน <laughs> โอ้มันตกมาแต่พู้น อืม โอ้หลังโรงเรียนนะพี่น้องนะหลังโรงเรียน โอ้หลัง หลังโรงเรียนนี่โอ้โรงเรียนน่ะมี ฮอดอิหยังครับ ฮอดปได้แล้วผมก็บ่จักคือกัน โอ้ หาย่างเล่นยามมื้อแลงครับพี่น้องครับบ่ได้มีหยังเฮ็ดดอกยามมื้อแลงก็ได้คือว่า มื้อนี้ขายของก็เงียบๆวันเสาร์ คิดว่าที่แรกว่าลูกค้าสิหลายบ่แม่น <laughs> อืมแต่ออนซอนต้นไม้เขาเจ้านี่ มีแต่ไม้เป็นราคาเลยเดะนี่ไม้ดู่บ่พี่น้องหรือไม้ขะยูงนี่ บ้านผมนี่เสร็จโจรหมดแล้วคันว่าเขาเจ้าให้ตัดนะ อันนี้ก็บ่ให้ตัดแล้วนี่เนาะพี่น้องเนาะเป็นไม้สงวนไม้อะไรเขาเจ้า หวงห้ามเขาเจ้าบ้านผมว่า โอ้ยตัวอิหยังน่ะ พี่น้องกระรอก อิหยังกระรอกแม่นวะ นี่ๆๆ ตัวอิหยังนี่ โอ้ยอิหยังเขาเอิ้นอิหยังนี่บางบ่ บางขาวบางขาว บางขาวพี่น้องบางขาว แม่นบ่แม่นบ่บางขาวฮะ โอ้มันขึ้นไปพู้น โอ้มันขึ้นปลายพู้นพี่น้องโอ้ยอยู่บ้านคนนี้น่าสิเสร็จ <laughs> น่าสิเสร็จเลยหันอยู่บ้านนะ เอาครับพี่น้องครับเดี๋ยวย่างเมื่อ ก็ย่างมาเล่นนะพี่น้องครับบางมื้อผมก็ออกมาวิ่งมาแล่นมาหยัง โอ้ย ออกกำลังกายย่างเนี่ยพี่น้องเอ้ยอ้วนแห้งเลย บ่ไหว แต่หนทางบ้านเพิ่นก็เออ แต่ก่อนนี่ก็คือคือเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะก็คือทางลาวเฮาแต่ ปัจจุบันนี่แต่ว่า ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปบ้านเพิ่นเนาะความพัฒนาต่างๆนานามัน อันไปไกลแล้วพี่น้องเนาะเพิ่นก็ไปอยู่ในจุดจุดพุ่นเนาะพี่น้องเนาะ ผู้หลักผู้ใหญ่เขาจะพัฒนาได้นะพี่น้องเนาะอ่า ก็ข้ามไปอยู่ในความเจริญ บ้านเฮาก็กำลังไปเรื่อยๆนั่นแหละพี่น้องครับมาเบิ่งนำกัน เอาโอเคครับพี่น้องครับเดี๋ยวผมขออนุญาตย่างไปเรื่อยๆแล้วมาเนี่ย โอ้อันนี้ก็ อันนี้ก็อันร้านขายอึ่งขายหยังเพิ่น <laughs> แต่ว่าถังก็จะบ่โอ้ย บ่เก็บไปเลยเนาะ อยู่บ้านผมเขาสิย่อเด้นี่ หมาก็ย่างมาหาล้อเล่นนำหมาก็ได้ เอ้ยพี่น้อง เอาถ่ายเป็นที่ระลึกไว้ว่าเทื่อหนึ่งเคยได้มาอยู่ในจุดนี้ โอ้ต้นไม้ โอ้ยพี่น้องเอ้ยจังน้อยไข่มดแดงนะนี่ อยู่สูงคักอีหลี โอ้ย ย่างหาเลาะเล่นแหล้วยามมื้อแลงเนาะพี่น้องเนาะ บ่มีแนว เฮ็ดหยังก็หาย่างเล่น แล้วโรงเรียนบ้านเพิ่นก็คักขนาดจังวะ หาย่างเล่นนำบ้าน เฮาเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าผมก็ว่าในอนาคตบ้านผมก็สิเป็นแนวนี้แหละ อยู่ฝั่งลาวแต่ว่าอยู่ในตัวเมืองก็สิเป็นแนวนี้แหละในตัวเมืองอันนี้ ที่ว่าบ้านผมอยู่อยู่ในบ้านนอกเนาะ มันอาจสิ ยังเป็นแบบรุ่นเก่าอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ยังเป็นแบบ สี่ห้าสิบปีของ ของฝั่งไทยแต่กี้เนาะทางบ้านผมก็ได้ที่เขาเจ้าเว้าเนาะเอาโอเคครับพี่น้องครับ